สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะ เอาผักดองไปขายเนาะ เราทำไว้ห้าถังเนาะ กำมังนี้เราจกมาจากถังนี้นะคะ นี่ค่ะ จกมาจากถังนี้ นี่ถังหนึ่ง ทำไว้ห้าถังนะคะพี่น้องจ๋า หอมมากเลยหอม หอมกรอบอร่อยนะคะ อันนี้ก็ถังหนึ่ง อันนี้ก็ถังหนึ่ง รวมทั้งหมดก็ ห้าถังเนาะ สี่ห้าถัง วันนี้เราก็จะมา จบผักดองเอาไปขายเนาะ นี่ค่ะ สีสวยมาก หอมมากๆ เหลืองหอมกรอบอร่อย เปรี้ยวพอดีพอดีนะคะ ผักกาดดองของกูรู เราทำทั้งปีเนาะ ปีนี้ผักแพงมาก แต่เรา ก็ยังขายแบบยังไงอะ ไม่แพงอยู่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราจกมาจากถังนี้เนาะ ก็มาใส่ในกระมังเนี่ย เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงนะคะ เพราะว่าลูกค้า สั่งกันเยอะแยะ ไปทางไหนมีแต่คนถามหาผักดอง เพราะหลายวันแล้วกูรูไม่ได้ทำผักดองไว้เนาะ เพราะผักมันขาด พอดีเขาเอาผักมาส่งเราก็มีทำเอาไว้ร้อยกว่าโล ก็ได้ห้าถัง ห้าถังดำเนี่ย เราดองแบบโบราณสูตรโบราณนะคะพี่น้อง รับรองว่าไม่มีสารพิษเจือปน เปรี้ยวก็เปรี้ยวธรรมชาติเนาะ ดองแบบธรรมชาติแบบโบราณ มันจะหอมกรอบอร่อย จะไม่เปรี้ยวมากเหมือนของที่เขาใส่น้ำส้มหรือว่าใส่อะไรนั่นนะ มันจะเปรี้ยวไม่เหมือนกันนะคะ แต่ของกูรูนี่ติดตลาดแล้ว ทำมาหกปีแล้วนะคะ หกปี ลูกค้าติดใจเหมือนเดิม น้ำมันก็หอม เค็มพอดี อร่อยมาก ซดน้ำก็ได้เลยนะคะ นี่ ผักกอใหญ่ๆ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะเอาผักดองใส่ถุงก่อนนะคะ หอมๆเหลืองๆกรอบๆอร่อย ดองแบบโบราณ กูรูขายไม่แพงนะคะ ถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ